สวัสดีครับ ยายสิน กินแซบครับผม วันนี้พาอีแม่เพิ่นชวนไปวัดครับ ไปมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปวัดจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยสิได้ไปวัดกัน มื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์
ทางไปทำบุญนำบ่ล่ะ
ไปอยู่
ยานบ่
มื้อนี้ก็วันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่อะไรล่ะ
วันที่27
ครับ ตรงกับวันเสาร์ที่27ครับ มากับน้องส้มกับคุณยายสินครับยายสินนี่ครับกำลังสิเดินทางไปวัด เพราะว่าวัดกับบ้านผมมันสิอยู่บ่ไกลกันครับ จากบ้าน อยู่นี่ กำลังสิ ไปวัด วัดใหญ่ครับ วัดนิคมเขตว่าไหม
อืม
วัดนิคมเขตครับ อันนี้ครับ แต่งชุดขาว ออกตอนนี้จักโมงแล้วบ้านเรา
ทำเยอะ
ตอนนี้บ้านเรา
6 โมง
ประมาณตี 5 ครึ่งครับเกือบ6 โมงแล้วล่ะ ชิดซ้ายนะชิดซ้ายนะ กำลัง ที่แม่เพิ่นตื่นประมาณตี 4ครับตี 4ตื่นมาเฮ็ดกับข้าวหุงข้าว แล้วก็เฮ็ดกับข้าวไปวัดมื้อนี้มีกับข้าวอิหยังแหน่แม่
น้ำพริกต้องผัก
น้ำพริกหยัง
น้ำพริกปลาทู
ฮะ
น้ำพริกปลาทู
เฮ็ดน้ำพริกปลาทูครับ
แนวเล่นเทปแต่ตะกี้บ่แฟดได้อีหยังเคยมีบ่
มีอันมีอาจจะมีครับ
ฮะ
อาจจะมี
ใครเจออันนี้นะ
แฟลชไดรฟ์ผมมีอันเดียวเอามาไว้ใช้งาน
บ่สิเอาเปิด ลองมันดีบ่
อ๋อ
เอา
ครับครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่ง
ไผ
ไปธุระก่อน
อยู่บ้านบ่
ครับ
พายายยังบ่
พายายไปวัดนั่นเด้
โอ้พายเอาฮอดไปวัดเพิ่น
น้ำพริกปลาทูบ่แม่
อืม
น้ำพริกปลาทูกับผักกระเฉดตรงนี้ครับ อาหารเมนูง่ายๆครับ ผักกระถินนั่นล่ะ
ผักกระเฉดนะผักกระเฉดว่า
ครับเดี๋ยวก็ นี่มาตัวหนึ่งครับน้ำกลนไปเดี๋ยวครับ ไปเบิ่งบรรยากาศเมื่อวานตอนเช้าๆครับ ตรงนี้ก็ เป็นทางบ้านจะเป็นทางคอนกรีตครับ ทางการมา อันนี้ก็เป็นกำแพงวัดครับ นี่กำแพงวัดย่างเข้าเดียวก็ถึงดอกบ้านไอโจ กำแพงวัดแล้วก็เพิ่นสิปลูกข้างในปลูกต้นไม้ไว้บักอย่างหลาย ต้นไม้อยู่ในวัด เช้าๆอากาศดีครับบ้านนอกครับมันชนบท บรรยากาศตอนยามเช้านี้ อากาศ โปร่งครับโล่งโปร่งใสครับ
มาฟังกัน
เพราะอีแม่เพิ่นออกเช้านี่บ่มีหยังหรอกครับเพิ่นมาถึงบ่แม่นว่าไปเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นต้องมา ทำกวาดศาลาครับต้องไปกวาดศาลาก่อนทำบุญ เพิ่นสิออกจั่งซี้ซุมื้อ ก็คือว่าล่ะผมบ่ได้ทันได้มีโอกาสออกมาเพราะว่า <laughs> ยากนำ <laughs> เจ้าของ อันนี้มื้อนี้ก็เลยพอดีฝนตกหนัก
โอ้
ไปได้
งามบ่
อันนี้บ่ได้ ไปออกกำลังกายบ่ได้ก็เลยมาวัดกับเพิ่น นี่ครับวัดนี้โคงเกตครับวัดใหญ่ครับตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับเป็นหน้าประตูโค้งศาลา ประตูโค้งวัด
แล้ว หลักหนาละ
หน้าวัดใหญ่กำลังบูรณะซ่อมแซมครับบ่แม่นซ่อมแซมดอกเฮ็ดให้มัน ได้ใหญ่ขึ้นครับ นี่ก็ยินดีต้อนรับครับ Welcome to บุรีรัมย์ ไป บรรยากาศในวัดเนาะ นี่ย่างลอดสุ่มเอาเลย นี่ครับในวัด
ทำบุญอยู่
ร่มรื่นครับวัดค่อนข้างใหญ่เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดใน ตำบลถาวรนี่แหละครับ วัดใหญ่
เครื่องบินเอาลงแล้วกบก็เอาลงแล้วมาก็เอาลงแล้วกระรอกก็เอาลงแล้ว
นี่ก็
แล้วแต่บุญไฟ แล้วแต่บังไฟ
เห็นบ่
เป็นหมองไฟบ่
นี่บั้งไฟหมู่เก่าครับ บั้งไฟก็จะมาถิ่มเอามาไว้ในวัดครับ บั้งไฟ ใหญ่บ่บั้งไฟบั้งอย่างใหญ่ จะมีหมามีเอกสวยงามครับซึ่งผ่านไปเร็วๆนี่เอง อันนี้ก็เป็นโบสถ์ครับ โบสถ์ใหญ่
ไอเอาบวชนะ
โบสถ์สร้างใหม่ครับ อีกฝั่งนี่ก็สิเป็น เมรุมาตรครับ
แต่ว่าพระว่าไปอยู่หน้าวัดดอกอายะ
เมรุมาตรช่วงนี้ ค่อนข้างมีคนเสียชีวิตดูครับ
แต่พระวัดเขาอ่ะ จะไปอะ หน้าวัด
ช่วงคนตายดูช่วง
แต่ว่าพระวัดเขาเขาจะ
4-5 มื้อนี่ตาย 7-8 ศพพุ่นอยู่บ้านถาวร แต่ว่าในบ้านเขาตายศพเนี่ย
โอ้ยเก้าจบที่จบแล้ว
หลายศพแล้ว
ภายในระยะเวลาอาทิตย์เดียวนี่ครับอาทิตย์กว่าตาย9 ศพครับ8-9 ศพพุ่นละ
เป็นหลานศพแล้วนะ
นี่ก็ศาลาหยังแม่นี่
ใจ จะลาทำ
ศาลาถ้ำไว้เขาไว้เฮ็ดช่วงบุญแม่นบ่
เนี่ย
อันนี้ศาลาถ้ำครับนี่แม่ว่า ช่วงเทศกาลมีบุญพระเวทบุญเขากี้แล้วก็ ไอ้
เนี่ย
ทุกวันทุกวันที่มีร่วมพ้นร่วม อันไอ้ร่วมคนทำบุญก็สิมาเฮ็ดอยู่ตรงศาลานี่ครับเป็นที่ตั้งจุดสำคัญหลักๆอันนั้นเป็นหุ่นสตาฟบ่แม่ หุ่นพระนั่งอยู่นั่น หลวงปู่บ่ อ๋อหลวงปู่ที่สักการะบูชาครับมี3องค์ครับนั่งอยู่นั่น
ตอน ลาเคยมาอัน จะ เอาอันนี้มาทำบุญประจำวันจ้ะตอนที่ว่ามันเกิดหลานนะแม่
อันนี้ก็เป็นกุฏิครับกุฏิศาลากุฏิ
หลังยัง
หลังใหญ่ครับไปพระ เพิ่นนอน ตอนไอ้โจบวชไอ้โจก็นอนอยู่กุฏินี่แหละ ตอนกลับมาบวชตอนนั้นตอนอีพอท่านได้เสีย
ไอ ต้องต่ออันนอนอยู่ข้างนี้กับข้างนี้นาโตเนาะ
น อนกุฏินี่ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นกุฏิใหญ่เลยคือว่าพระแทบทุกองค์นอนนี่ครับ กุฏิของวัดใหญ่
พูดหลวงพ่อโต หลวงพ่อโต
ศาลา
นั่นหลวงพ่อโต
นี่พระ
หลวงพ่อองค์ดำ
หลวงพ่อองค์ดำบ่ นี่หลวงพ่อดำองค์ดำ
คือว่าทายข้างหน้าเพิ่น
เพิ่นห้องก็สร้างขึ้นมาใหม่
มันไม่บันไดขึ้นอยู่ได้ล่ะ
คือว่าไปทายข้างหน้ามันได้ขึ้น
เดี๋ยวพาอีแม่ขอไปก่อนเดี๋ยวผมยังรอบวัดก่อน ก็สิพาแนะนำวัดใหญ่กันแล้วกันนะครับเนาะไหนๆก็มาแล้ว
อันนี้นกแก้ว
อันนี้เป็น อ๋อ นกพอเว้าได้ด้วยครับ
เลขออกตัวใด
ผู้ใดพาสอน
เสียยาเสียยา
นี่ครับมาเบิ่งไอ้ ตรงข้างๆจะเป็นงัวครับรูปปั้น
นี่สวนยอมละมั้ง
สวนหย่อม เขาเจ้าก็เฮ็ดตกแต่งให้มันดูแลสวยงามร่มรื่นนะครับเวลาคนที่มาทำบุญอยู่วัดสิได้
นกเกาะเหินขอนไหม
มีความสบายใจร่มรื่นใจ
นกเกาะขอนไหม
นี่นะซุ้มประตูครับโบสถ์ครับทางเขาเวลา
อ่ะนี่ตั้ง
คนมาทำบุญมีการบวช ก็สิมาบวชในโบสถ์นี่แหละครับ นี่ก็ขึ้นมาเบิ่งทางบน
ถอดเกิบ
หลวง พ่อดำถอดเกิบแล้ว นี่ครับขึ้นมาข้างเทิงแล้ว
ก็เย็น
ฝนตกมาขึ้นตกแห้งครับ
เย็นดี
ตกหนัก นี่ครับบรรยากาศข้างเทิง
แต่เสียแต่น้ำซื่อ
ก็มาสักการะเพิ่นใดผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ้านถาวรเลยครับเด้อ สามารถมาสักการะ กราบไหว้ได้ครับ
เราไก่บ้านเอ็ดสองอะ
บูชาพระรัตนตรัยครับคนที่มีคำบอกอธิบายอยู่ตรงนี้ครับ
ลาเคยมาแล้วลาเคยขึ้นมาสองเทีย มีแค่ที่สาม
นั่นก็เป็นซุ้มประตูเขาอีกข้างหนึ่งครับ
ประตูโขง
ประตูโค้งอันนี้ก็ต้นไทรครับที่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์มากตอนผมเกิดมากก็พอแล้วต้นไทรต้นนี้
นี่มองนางดี
แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่ ตรงดำๆที่ยืนอยู่นั่นเป็นคนที่บุกเบิกบ้านถาวรครับ นี่เขาเฮ็ดเป็นเขาเรียกว่า ไอ้อนุสาวรีย์ครับอนุสาวรีย์อันนี้อยู่ด้านหลังหรอกเบิ่งเพราะว่าด้านหน้าเพิ่นจะหันหน้าไปทางพุ่น นะครับ นี่ก็มันคือว่าเป็นโบสถ์
เอ้ยยิน
ศาลาน้อย
ร้าน
ไว้หม่องพักผ่อนของพระสงฆ์เวลาช่วงเพิ่น เสร็จจากกิจแล้วไป ลงไปอีหลาเดินดีๆเด้อมันมืดได้นี่ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีแม่เพิ่นทำความสะอาดศาลาครับ
นี่เสือก็มี
ช่วงเช้า
จระเข้ก็มี เขาเห็ด งูก็มีเต่าก็มี ช้างก็มี
เขาจะนำเสนอส่วนใหญ่สินำเสนอเกี่ยวกับชีวิตสมัยก่อนเพิ่น บ้านถาวรเพิ่นกินอยู่จังใดเนี่ยการเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆมาด้วยเกวียนนี่แหละครับ มีควายมีเกวียน นั่งรถ
เมื่อ เขาเห็ด
นั่งรถอหย่างเขาเอิ้น นั่งเกวียนอ่ะเกวียนเทียบควายอ่ะเทียบงัวมาครับ นี่ก็ฮอดกิจของอีแม่แล้วคลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยเลยครับเพราะว่า พามาเก็บบรรยากาศอีหลีเลย
ศาลาหอสัน
ฮะ
ศาลาหอสันเขา
อ๋อศาลาสันเขา
พ่อคือว่าเปิดไฟ
ศาลาสันเขาครับ
ฮะ คือว่าเปิดไฟ
นี่นะศาลา ทางเขา มันท่านได้ถ่ายให้เบิ่งเลยถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ เบิ่งหน้าศาลา ตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยเห็นบ่จั่วตรงสามเหลี่ยมของเทิงครับไอ้ถ้ากล้องมันซูมเห็นก็คือ สิเป็นร่างเผิงครับเป็นร่างเผิงยักษ์แต่ตอนนี้ก็คือเขาหนีแล้ว ตอนผมอยู่ตอนนั้นสิมีร่างเผิงอยู่ตรงนี้แหละร่างใหญ่ใหญ่ ไปเบิ่ง คุณยาย ต้องเก็บถอดครับถอดเก็บ ต้องถอดไปนี่ย่างเขาตีนเป้า ของยักษ์ นี่เวลาพระเพิ่น สิเข้ามาฉันเขาต้องตีของตีระฆัง
ไปงานเมืองกันวะ
นี่เขามาด้านในครับ ด้านใน นี่หลวงพ่อหลวงปู่ศรีครับนี่ครับเป็นพระเพิ่น หลวงปู่ศรีเป็นเจ้าอาวาสตอนนี้ณตอนนี้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนิคมเขตนะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงตรงครับ6:02 น.ครับ ตอนนี้พระกำลังบิณฑบาตอยู่ท่านได้กลับมาดอกหมู่ผมมาถึงก่อน อันนี้ก็สิได้มาสักการะพระพุทธรูปครับ3 องค์4 องค์ นี่
นี่แต่ในโตเห็ดก็มีอยู่ในนี่เต็มอยู่ในนี่ นี่ที่ดอกไม้ที่โตเห็ด
นี่ก็มี แม่เช็ดดอกไม้ มา ครับเดี๋ยวอีกนะเบิ่งอีแม่ทำกิจวัตรเพิ่นคือมากสิซุมื้อบ่แม่
โอ้นี่นี่นี่
ต้องมากวาดจังซี่ซุมื้อแม่นบ่
อืม
เพิ่นจะมากวาดวัดซุมื้อ
น่านี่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 อันนั้นมันบ่แม่น
อ๋อ คืองามแท้ นี่ก็เป็นตู้บริจาคครับเวลามีวัน เขาเอิ้นว่าเป็นวันพระวันหยังสิมีตู้บริจาคคนก็สิมาทำบุญบริจาคนี่ครับ ขอเชิญร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาสร้าง ศาลาธรรมสังเวชวัดในคงเขตครับนี่ครับ เงินบริจาคก็อยู่ในนี้ก็สิ คนก็จะมาหยอดเรื่อยๆครับช่วงมีบุญได้หลายวันพระนี่ครับจะตั้งสิได้หลาย จะเป็นวันธรรมดานี่ก็สิก็มีหยอดเรื่อยๆครับ10 บาท 5 บาท 20 บาท 100 จังซี่แหละ
เอ๊ะเป็นเงาอะ
อันนี้ผู้ใดหลวงปู่ศรีบ่ อันนี้หลวงปู่ศรีครับเจ้าอาวาสครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่บ่ สวัสดีครับผม อันนี้หลวงปู่ศรีเพิ่นกำลังขัดเข่าอยู่มั้งครับเข่าแห้งบ่ครับ ฮะ อ๋อเพิ่นกำลังสิเฮ็ดข้าวตากแห้งครับ หลวงปู่บรรทวรเจ้าอาวาส ลูกวัดไปบิณฑบาตหมดเลย เกิด จัดที่สำหรับนั่ง ฉันข้าวเรียบร้อยแล้ว ประมาณ12 องค์ครับ12 13 14 องค์ ประมาณนี้แหละ โอเคครับอันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยว ก็ เวลาพระเพิ่นมาก่อน นี่ก็เบิ่งอีแม่ กวาดวัดไปเรื่อยๆครับผมตามนี้ก่อนครับเดี๋ยวสิเก็บภาพให้เบิ่งอีกเด้อ
น้ำหยังน้ำหมาน้ำแมวเหี่ยวเนาะ
หัวหรือเปล่า
เหยียบกู
พูดหลายแท้
ต้องผ่านนะ
ฮะ ตามหัวบ่ครับหลวงตา ข้าอยู่หัวอยู่บ่
เนี่ยมันเหี่ยวไป
ว่าเรื่องเดียวถึงแมวเนี่ย
น้ำเรื่องเหลียง
อยากไปดีอ่ะ ไม่ใช่ข้าม ครับ ลูกมาแม่มันตาย
ว่าทำเบา
สีเมาเต็มเลย
เรื่องแล้วปัดไปกับมือนั่นมันก็เปลี่ยนหมดถึงยัง
จากกวดบ้านเป็น ครับเดี๋ยวรอเก็บ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ก็ พระบางองค์เพิ่นก็ทยอยมาถึงแล้วเพิ่นก็สิเอาบาตรมาวางเรียงกันไว้ตรงนี้ครับ เรียงไว้ เวลาให้ญาติโยมใส่บาตร นี่ก็อีกมุมหนึ่งก็สิเป็นบางงานพวกเราไปเตรียมถ้วยชามออกมาครับจากหลังวัดเพราะว่า เวลาเพิ่นฉันแล้วเราต้องเก็บไปล้างแล้วไปขวมไว้
14ผ้า
อันนี้ก็บรรยากาศ
อันเปลวเท่าไหร่มาแน่อัน
เตรียมผ้าเข่าครับผ้าเข่า เตรียมผ้าเข่าให้ พระ เพิ่นแต่ละรูปแต่ละองค์มื้อนี้มีเท่าไหร่14ผ้าบ่ครับ
10อันนั้นผ้า14ผ้า
14ผ้าครับ นี่ก็เป็น
มันประหยัดกับมากเลยนะพอจะได้
นี่ก็
เต็มยังเคยจะหอดแม่นบ่
กับข้าวครับกับข้าวที่ แม่ออกครับชาวบ้านผมเอิ้นแม่ออกเพิ่นเตรียมมาครับคนที่มาทำบุญทั้งหลาย
เจ้ายังใส่ประตูข่อยอยู่ดิแม่นว่าเออ
ก็เอามาร่วมกัน อยู่นี่ครับ
แม่นบ่
แต่ถ้าผู้ใดตามบุญตามศรัทธามีหยังก็เอามาทำบุญครับ อันนี้ก็ พระพี่ชายครับ อังก็บิณฑบาตมา ฮอดแล้วอันนี้พี่ชายคนโต อยู่วัดนี้ล่ะ สวัสดีครับผม
ไปตกอีกทีวางของมันหรือวางอยู่คนบกหลายจังไดเอาไว้สิแล้ว เจ้าก็สิว่าหน้าตก
เพื่อเป็นบิณฑบาตแล้ว ขนมนมเนยครับของกับข้าวในยามมันก็จะมาร่วมไว้ เป็นหมากไม้ผลไม้ต่างๆ บ้านตะวันกับบ้านใหญ่ครับย่างออก ซอยหนึ่งซอยหนึ่งก็มีกับข้าว กำลังมาทำบุญหลายอยู่ จัดใส่พระธาตุ
อันนี้หวานนะคะ
ของทำบุญก็สิมี
มกปลา
ปิ้ง หมกปลาของหวานครับ คาราซองบ่เขาเอิ้น แม่นบ่
จ้า
แม่นจ้า ข้าวละซอง
นะครับแล้วก็มีผัดต่างๆผัดวุ้นเส้นกล้วย
อันนี้ก็มีแจ่ว ลวกผัก
นะครับแก้วกับลวกผักปลาทอด ทอดปลาแห้ง
ผักหลายแต่แนวกินบ่ค่อยหลายดอก
ปลาหัวตัด นั่นผักครับ กับข้าวก็โอเคอยู่
มันไม่ได้ให้ลงเฟซบุ๊กแฟนลูก นะ
ไอ้ ลง YouTube ครับ
โอ้ลงยูทูบ ลงเห็นไปทั่วเป็นมาได้
ฮะ
ลงนี่ลงเห็นไปทั่วบอก
การลงหลายๆแนวครับ บรรยากาศข้างในครับแม่ออกตอนนี้เริ่มทยอยมาหลายคนขึ้นเรื่อยๆครับ ก็พากันนั่งท่า รอจังหวะ ไอ้หลวงพ่อหลวงพี่พระทุกรูปเตรียมตัว อยู่ นี่ก็เก็บภาพไปก่อนเนาะ
กดแล้ว
แล้ว ตอนนี้ไอ้โจกำลังสีใส่บาตรครับเราเปลี่ยนกันใส่ ไอ้โจใส่ก่อนเดี๋ยวน้องส่งใส่ที่หลัง แต่สิเฮ็ดบุญเพื่อเด้อทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ
ไปสองแล้วอีกปั้นนึง
สองปันครับ
ไปนี่อีกปั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใส่บาตร จ้ะ พี่ จิบ
ยางน้ำมันเนี่ย ถ้าเห็นเทิงบ่ล่ะ เออถ้าเห็นเบื้องเทิงตัว
จ้า ไปเลยยังไม่เห็นได้ 14มัน
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ทุกคนกำลังใส่บาตรกันอยู่ ตอนนี้น้องสมกำลังสิใส่คือกัน หลายคนแข่งขันครับซอยกันคนละไม้คนละมือ อันนั้นกำลังจัดผลไม้อยู่ ครับผมมาเอาบุญนำกันเด้อผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันก็ อ้ายโจเฮ็ด มาทำบุญรอบนี้ก็ ขอพรเพื่ออยู่ ตอนนี้ก็เหลืออีแม่ครับอีแม่เพิ่นว่าสิมาคนสุดท้าย ตอนนี้อีแม่กำลังสิไป ทำบุญครับไปใส่บาตร พาเกาะติด สถานการณ์ยายสิน แหลกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับสิใส่สองก้อน แล้วก็นี่ก็ใส่พระทั้งหมด14รูปครับ14องค์ ทั้งหมด14องค์ เหมือนที่บอกแล้วครับคลิปนี้อาจจะยาวจังหน่อยเพราะว่ามาเก็บบรรยากาศครบครันเลยครับ บ่ได้แบบว่า ให้ได้ทุกๆอนูความสุขความ สบายใจสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมครับบ่ได้ตัดออก เสร็จแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13เป็นปะ ค่ะ
ตอนนี้ข้าเขาก็จัดใกล้แล้วแล้ว กับข้าวก็จะมีเนี่ยครับกับข้าวเช้ากับข้าวบ่หลายปานใดดอก แกงผักหวานครับแก้ว แล้วก็ ผัด แกง อาหารที่จัดคล้ายๆกันหมดครับ
แกงหน่อไม้ก็มีบอกเขาด้วยแกงหน่อไม้อร่อยดีแซ่บหลายอ้าว
นี่ครับ แกงหน่อไม้ ป่นปลา